GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกคนที่คิดถึงมากๆมันก็เจ็บคอมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมานะคะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยังไม่เต็มร้อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้มีอัปเดตข่าวคราวทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อข่าวก็เยอะไปหมดเลยส่งความสุขไปถึงทุกคนด้วยนะขอบคุณพี่ๆที่ส่ง Super Thanks มาให้แวมด้วยทุกคนแบบน่ารักมากๆเลยนะรวมถึงกำลังใจคอมเมนต์ต่างๆนะกดไลค์แล้วก็กดแชร์เราเริ่มต้นจากหวังอี้ป๋อนะคะพี่น้องหวังอี้ป๋อนั้นอัปเดตรูปภาพครั้งเดียวนะคะใน Instagram ก็สะเทือนไปทั้งโซเชียลมีเดียจีนเลยทีเดียวในช่วงวันนั้นนะดัชนีของหวังอี้ป๋อเนี่ยได้รับความนิยมแบบสูงที่สุดในวันที่เขาอัปเดต Instagram ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนหวังอี้ป๋อนะคะได้ปีนเขาที่มีชื่อเสียงที่ชื่อว่า Red Rocks อยู่ที่รัฐเนวาดาประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับการถ่ายทำนะ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อในซีซั่นที่สองเขาได้ปีนผ่านนะด่านหินผาที่มันโหดหินมากๆเป็นเส้นทางที่แบบว่าอันตรายแต่หวังอี้ป๋อนั้นทำได้สำเร็จอย่างที่พี่น้องเห็นในคลิปโหมันอันตรายมากๆเลยพี่น้องแต่ที่นี่เนี่ยนักปีนเขานะคะจะต้องไปพิชิตมันก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับความแบบยากลำบากในการปีนแต่หวังอี้ป๋อก็ทำสำเร็จแล้วแบบไปห้อยโหนอยู่แบบนั้นพี่น้องอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่นะคะนี่แหละจุดที่แบบอันตรายที่สุดหวังอี้ป๋อพิชิตมันแล้วเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ถือว่าเป็นนักปีนเขาตัวจริงอย่างที่เราเห็นอยู่นะคะหวังอี้ป๋อเข้าไปค่ะอยู่ในซอกหลืบของหน้าผานะคะมันยากลำบากมากๆเลยพี่น้องมันไม่มีตะขอที่จะให้เกี่ยวไม่รู้จะไปเกี่ยวตรงไหนดีนะคะนักปีนเขาเนี่ยต้องแทรกตัวเข้าไปกางอุปกรณ์เอาไว้ข้างในแล้วค่อยๆนะไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปด้วยมือเปล่านะจนกว่าจะถึงยอดเขานะคะตรงหน้าผามาที่อี้ป๋อขึ้นไปยืนโหดมากๆทีมงานนะคะคนที่ไปด้วยกันกับหวังอี้ป๋อเนี่ยก็ไปคอมเมนต์นะคะใน ไอ จี ของหวังอี้ป๋อว่าหวังอี้ป๋อนี่ยอดเยี่ยมกดไลค์กันทั่วหน้าเลยทีเดียวไม่แน่จริงทำไม่ได้นะพี่น้องจุดๆนี้มหัศจรรย์มากๆค่ะหวังอี้ป๋อ Amazing จริงๆสารคดีชุดนี้จะต้องตื่นตาตื่นใจอย่างที่สุดแน่ๆพี่น้องสำหรับในซีซั่นที่สองของ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อแล้วก็ทรงผมของหวังอี้ป๋อทรงนี้ยังโดนแฟนๆนะคะนำมาแบบว่าเปรียบเทียบนะคะกับสุนัขบ้างนะคะกับแกะบ้างอะไรบ้างเป็นความน่ารักมากๆมีทรงผมมาแล้วหลากหลายสไตล์มากๆสำหรับหวังอี้ป๋อของเราเราส่งกำลังใจถึงหวังอี้ป๋อด้วยนะสำหรับการถ่ายทำสารคดีค่ะ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อการถ่ายทำที่มันเสี่ยงอันตรายนะอย่างที่เราเห็นนี่แหละเป็นความหัวใจวายตายไปนานแล้วพี่น้องไปแบบนี้ ไม่ไหวจริงๆนะคะสูงไม่พอแต่มันเสี่ยงด้วยหวังอี้ป๋อถือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์จริงๆนะคะกับการเล่นกีฬาแล้วเราก็ดีใจได้ที่หวังอี้ป๋อนะพิชิตได้สำเร็จสำหรับยอดข่าวนี้ Red Rock อยู่ในรัฐเนวาดานะประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วมาถึงโฆษณาของหวังอี้ป๋อบ้างนะคะแบรนด์ล่าสุดค่ะ Helly Hansen อย่างที่พี่น้องเห็นอยู่เปิดตัวมาปุ๊บนะคะก็พุ่งสู่อันดับที่หนึ่งเลยนะคะในสัปดาห์แรกสำหรับการประกาศตัวนะคะเป็น Global Spokesperson ของ Helly Hansen ในช่วงวันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมา ขึ้นสู่อันดับที่หนึ่งทันทีนะในส่วนของยอดขายโฆษณาของหวังอี้ป๋อก็มีอัปเดตด้วยนะคะว่าจะเป็นไปเช่หลิงนะคะสำหรับหวังอี้ป๋อบอกว่าปฏิบัติต่อตัวตนที่แท้จริงด้วยความแข็งแกร่งของเฟรมแล้วก็ไม่กลัวการทดสอบหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับโฆษณานี้จินเวสค่ะในช่วงวันที่ สิบสอง มีอัปเดตด้วยนะคะเป็นโฆษณาความยาว ยี่สิบสอง วินาทีก็เป็นไฮไลท์ในช่วงของซัมเมอร์ส่งท้ายที่แบรนด์ชุนเจิ้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ด นะคะหวังอี้ป๋อค่ะก็มีส่งท้ายเบื้องหลังมาด้วยกับการถ่ายทำโฆษณาที่สุดแสนจะน่ารักว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แสนจะอร่อยเซอร์ไพรส์ออกงานภาพสดที่สุดหล่อสุดๆเนี่ยก็เดินเข้ามาสู่งานประจำของหวังอี้ป๋อแล้วก็ดูฉากที่สุดแสนจะอร่อยหล่อทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลยทีเดียวยังคงยืนหนึ่งนะคะสำหรับศิลปินชายที่มีโฆษณาเยอะที่สุดในฝั่งของประเทศจีนสำหรับหวังอี้ป๋อค่ะตอนนี้เราส่งกำลังใจถึงหวังอี้ป๋อด้วยสำหรับการได้ทำ Exploring the Unknown with หวังอี้ป๋อชื่อว่าสารคดีเสร็จสิ้นนั้นจะเป็นไรที่โอ้โหตื่นตาตื่นใจอย่างที่สุดเรตติ้งต้องยืนหนึ่งอย่างแน่นอนเหมือนในซีซั่นแรกและขอให้หวังอี้ป๋อปลอดภัยนะคะและขอบคุณสำหรับการอัปเดต Instagram ด้วยอัปเดตมาวันเดียวนะคะดัชนีใน WeChat ในพุ่งสูงขึ้นสู่อันดับที่หนึ่งสำหรับการค้นหาเลยนอกจากนั้นโฆษณาในแบรนด์ล่าสุดที่เพิ่งจะเปิดตัวมานะคะ Helly Hansen ก็ยังทำสถิตินะคะอยู่ในอันดับที่หนึ่งด้วยเช่นเดียวกันในส่วนของยอดขาย
I was born to love you.
จากน้องเรามาถึงพี่บ้างนะคะตอนนี้ต้องถือว่าสถิติที่สุดแสนจะภาคภูมิใจเป็นประวัติศาสตร์จริงๆนะคะสำหรับซีรีส์ที่โด่งดังไปทั่วโลกค่ะมันเป็นกระแสแบบว่าไม่ใช่เฉพาะในเอเชียนะคะตอนนี้มันกลายเป็นกระแสไปทั่วโลกแล้วสำหรับซีรีส์จีนเรื่องตำนานจ้างไห่หรือว่าจ้างไห่จ้วนที่นำแสดงโดยเซียวจ้านนะเซียวจ้านเป็นพระเอกเรื่องนี้ตอนนี้ทางด้านของนักแสดงนะก็มีการอำลาค่ะในส่วนของตัวละครกันแล้วในส่วนของเพื่อนๆนักแสดงที่ร่วมแสดงด้วยกันแล้วก็สำหรับนักแสดงที่แสดงในเรื่องนี้นะก็มีการพูดถึงเซียวจ้านแบบเยอะแยะมากมายไปหมดผู้กำกับนะคะ ทีมงานต่างๆนักแสดงสมทบต่างก็พูดถึงเซียวจ้านในทิศทางที่แบบเราได้ฟังเราได้รู้เราเรารู้สึกภาคภูมิใจมากๆทำลายสถิตินะคะเยอะมากจริงๆค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องตำนานจ้างไห่กินอันดับที่หนึ่งนะคะในทุกประเทศที่ on air เลยอันดับที่หนึ่งชาร์ตละครนะคะอันดับที่หนึ่งจำนวนผู้จองชมละครสูงสุดในประวัติศาสตร์ของโยคู่เลยจำนวน hot search ในเวยป๋อนะคะมากกว่า สี่พัน ครองอันดับที่หนึ่งทุกชาร์ตใหญ่อันดับที่หนึ่งนะคะ Announce Selling ของโยคู่อันดับที่หนึ่งโยคู่ Heat Value นะคะในวันที่ออกอากาศวันแรกนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ อันดับที่หนึ่งค่ะโยคู่ Heat Value หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะสูงสุดในประวัติศาสตร์ของโยคู่ยังมีสถิติอื่นอีกเพียบไปหมดเลยนะคะพี่น้องสำหรับซีรีส์จีนเรื่องตำนานจ้างไห่หรือว่าจ้างไห่จ้วนสำหรับโยคู่นี่สูงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์นะคะสำหรับซีรีส์อันดับที่หนึ่งที่ทำให้ผู้สั่งซื้อ วี ไอ พี เนี่ยยอดจองแบบสูงที่สุดตั้งแต่ ยี่สิบ วันแรกของการออกอากาศนะคะแล้วณปัจจุบันเนี่ยยอดวิวอย่างที่เห็นอยู่ทะลุมากกว่านะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านครั้งแล้วอันนี้ยังไม่รวมแบบว่าสรุปนะคะใน ทุกที่ที่อ่อนแอ ในช่วงที่ สิบเอ็ด นะคะจ้านเกิดเนี่ยมีเขียนอำลาบทบาทจ้างไห่ด้วยแวมก็อัปเดตช้านิดนึงแวมต้องขอโทษเนื่องจากว่าแวมเป็นไข้อยู่เซียวจ้างบอกว่าเซียวไห่ดีใจแทนคุณจริงๆนะดูสิมีคนมากมายที่เข้าใจคุณเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยผมก็ฝันว่าในโลกที่มันวุ่นวายเนี่ยเดินเพียงลำพังผมพยายามตะโกนเรียกคุณแต่คุณก็แบบไม่หยุดและยังคงก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและก็เด็ดเดี่ยวและในที่สุดนะก็หายวับไปในฝูงชนความวุ่นวายเหล่านั้นคำพูดที่ผมยังไม่ได้มีเวลาพูดและคำถามที่ยังไม่ได้ถามว่านอนหลับสบายดีไหมยังไงก็เถอะนะทุกอย่างดูเหมือนว่ามันไม่สำคัญแล้วในตอนนี้เป็นการอำลาตัวละครที่สั้นที่สุดนะคะตั้งแต่แวมเห็นเซียวจ้านเขียนอำลาตัวละครมาอย่างบทบาทที่เขียนอำลาแบบยาวที่สุดน่าจะเป็นกูอี้เอีย จากซีรีส์เรื่อง A Troops กองกำลังประจันบานได้แบบยาวมากจ้างไห่ก็ดูสั้นนิดนึงนะคะแต่ก็ได้ใจความเป็นบทบาทที่ระเบิดความฮอตอย่างสุดๆของเซียวจ้านอีกครั้งหนึ่งจากซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารนะเฉินชิงลิ่งบทบาทของเว่ยเซียนหรือว่าเว่ยอิง ปรมาจารย์อีหลิงนะคะ อันนั้นก็พีคที่สุดทำให้เรารู้จักเซียวจ้านเป็นซีรีส์จีนที่แบบโด่งดังมากๆเราก็รอคอยบทบาทที่แบบจะพีคของเซียวจ้านมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงตำนานจ้างไห่นะพี่น้องโอ้โหแบบอันนี้แบบพีคจริงๆเราดีใจมากๆกับเซียวจ้านกับบทบาทนี้ค่ะแล้วภาคภูมิใจกับการแสดงของเซียวจ้านอย่างที่สุดเซียวจ้านสตูดิโอนะคะก็มีการอัปเดตด้วยในช่วงคืนวันที่สิบเอ็ดก็เป็นคลิปอำลานะแบบไม่สามารถจะลงได้ลงเดี๋ยว พี่โยคู่แกมาบล็อก เอาเป็นว่าใช้ภาพนิ่งแทนเซียวจ้านสตูดิโออัพนะคะคลิปเป็นการอำลานะคะอย่างเป็นทางการสำหรับซีรีส์ตำนานจ้างไห่บอกว่าช่วงเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเนี่ยเซียวจ้างก็ได้กล่าวอำลากันชั่วคราวในเดือนมิถุนายนปีนี้จื้อหนูนั้นได้ท่องยุทธภพกับทุกคนจ้างไห่เปรียบเสมือนกระจกที่ทำด้วยเหล็กเย็นและสะท้อนประกายแห่งธรรมชาติของมนุษย์ที่อยู่บนขอบเหวลึกและก็ยังเปรียบเสมือนกุญแจหนักเปิดไปสู่การตั้งคำถามที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับโชคชะตาและทางเลือกและในระหว่างการเดินทางครั้งนี้เนี่ยจ้างไห่ได้ก้าวจากบุคคลหนึ่งเข้าไปสู่กลุ่มคนหนึ่งมันทุกข์ทรมานใจท่ามกลางความทรงจำและความเครียดแค้นความชิงชังเนี่ยมันมีทุกวันเคยหัวเราะเคยร้องไห้เคยเจ็บปวดแล้วก็เคยเกลียดชังเราหวังว่าจื้อหนูนั้นที่ถูกโชคชะตาผลักดันอยู่ตลอดเวลาจะสามารถสัมผัสภูเขาและแม่น้ำที่สวยงามได้ตามต้องการ และไม่ต้องเดินวนเวียนในคืนฝนตกหรือว่าเดินเพียงลำพังท่ามกลางหิมะ สามารถที่จะวิ่งทวนลมแล้วก็เติบโตอย่างช้าๆอย่างที่ทุกคนพูด ทุกอย่างนั้นได้สิ้นสุดลงแล้วและหวังว่าจื้อหนูจะนอนหลับได้อย่างสบายใจและขอพรเดียวกันนี้ส่งถึงพวกคุณทุกคนเช่นเดียวกันตอนนี้จ้างไห่ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไปแล้วหวังว่าทุกคนจะถนอมตัวกันด้วยแล้วก็พบกันใหม่ ราตรีสวัสดิ์นั่นก็เป็นคำอำลานะคะตำนานจ้างไห่จากเซียวจ้านสตูดิโอค่ะตัวละครที่แสดงดีทุกวินาทีจริงๆแล้วปลื้มมากๆ Official ตำนานจ้างไห่ก็บอกว่าหลังจากที่ส่งคุณไปไกลพันไมล์แล้วก็ถึงเวลาอำลาแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีเส้นทางข้างหน้าที่ราบรื่นกล่าวคำอำลาในวันนี้ไม่ได้พูดความโศกเศร้าใดๆเรามาถึงในส่วนของนักแสดงกันบ้างค่ะที่ได้พูดถึงเซียวจ้านนะคะอย่างอาจารย์เกาหมิงคุณเหลียงเชานะคะ นักแสดงวัย สี่สิบเจ็ด ปีนะคะได้มีการพูดถึง เซียวจ้านด้วย และเซียวจ้านนี่ก็เรียกคุณเหลียงเชานะคะว่าซื่อฟู่ตลอดเวลาระยะการถ่ายทำคือเรียกท่านอาจารย์ตลอด และฉากที่เกาหมิงนะคะต้องโกรธจ้างไห่จนตบหน้าเป็นหนึ่งฉากเนี่ยเซียวจ้านได้บอกคุณเหลียงเชานะคะว่าให้ตบจริงเลยโอ้โหให้ตบจริงเลยนะคะพี่น้องฉากนั้นนะแบบจำได้แบบยัง รู้สึกแบบสะดุ้งเลยตอนที่แบบจ้างไห่ถูกตบและฉากที่ทั้งสองคนต้องอำลากันเนี่ยต่างฝ่ายต่างช่วยกันออกแบบการแสดงอย่างที่เราทราบนะว่าเซียวจ้านเนี่ยจะดีไซน์การแสดงอยู่ตลอดเวลาสำหรับการทำงานนะคะในซีรีส์ทุกเรื่องคือไม่ใช่ว่าทำตามแต่ผู้กำกับสั่งนะคะเขาจะมีการดีไซน์การแสดงด้วยแต่เรื่องนี้ก็ด้วยเช่นเดียวกันโดยเซียวจ้านได้ออกแบบให้อาจารย์เกาหมิงโบกมือลาแบบนี้ที่แบบหันหลังแล้วก็โบกมือลาให้จ้างไห่ซึ่งคุณเลียงเชานะก็เพิ่มฉากเข้าไปคือหยิกแก้มจ้างไห่นิดนึงแล้วก็ในซีนที่ทั้งสองคนเนี่ยนั่งทานข้าวด้วยกันนะก่อนที่จื้อหนูนะจะเข้าเมืองหลวงจื้อหนูก็คีบซี่โครงในชามของเขาเนี่ยให้กับอาจารย์นั่นก็คือสิ่งที่เซียวจ้านใส่เพิ่มเข้าไปก็ไม่ได้อยู่ในบทนะคะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งการถ่ายทำเนี่ยจนดึกคุณเลียงเชารู้สึกว่าหิวมากแต่ก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาทานก็เลยนั่งทานพวกถั่วที่เป็นของประกอบฉากเซียวจ้านสังเกตเห็นเข้านะก็ไม่ได้ถามพูดอะไรแต่ว่าเดินไปหยิบเอาเนื้อแห้งนะจากในกระเป๋าใบน้อยของตัวเองเนี่ยมายื่นให้คุณเลียงเชาก็มีการเปิดเผยนะคะว่าเซียวจ้านเนี่ยไปทำงานทั้งที่ป่วยด้วยนะคะมีไปโรงพยาบาลนี่สองครั้งไปให้น้ำเกลือแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยคือคออักเสบจนไม่มีเสียงเลยเจ็บคอไอคุณเลียงเชาก็เลยให้เพื่อนที่บ้านนะส่งยาสมุนไพรจีนนะสี่อย่างเนี่ยว่าต้องไปกินบ้างละมันมันคืออะไรเนี่ย ซันเย่าจี้ห่วงเก๊กฮวยแล้วก็รากต้นเหนียวซีโอ้โหจะหากินได้ที่ไหนเนี่ยพอคุณเหลียงเชาพูดมาแบบนี้แวมอยากกินเลยอยากหายเจ็บคอคุณเหลียงเชาค่ะก็เปิดเผยว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะที่เขาได้ร่วมงานกับเซียวจ้านเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆและตอนที่เปิดกล้องใหม่ๆเขาก็แอบกังวลด้วยนะคะว่าเซียวจ้านเนี่ยจะเป็นคนที่เข้าถึงง่ายหรือเปล่าจะเป็นพวกที่แบบบอบบางหรือเปล่าประมาณสำอางหรือเปล่าเพราะว่าในเรื่องผมจะต้องผลักเขาจะต้องหยิกเขาหลายฉากเขาจะว่าผมหรือเปล่านะถ้าถ้าจะเป็นอะไรแบบนี้ตอนนั้นเนี่ยผมคิดแบบนั้นจริงๆนะครับแต่พอตอนหลังเนี่ยผมถึงได้รู้ว่าตัวเขาเป็นห่วงผมมากกว่าซะอีกและมีฉากหนึ่งที่ต้องตบหน้าเขาเนี่ยผมใช้มุมกล้องแต่ผู้กำกับรู้สึกว่ามันยังขาดไปนิดนึงเซียวจ้านก็เลยพูดกับผมว่าซือฟู่ตบจริงเลยครับผมก็เลยพยักหน้าแล้วก็ไม่ได้ตอบอะไรเขาพอตอนที่ถ่ายทำจริงๆนะคะเขาก็ตบไปเสียงดังเพี้ยเลยบรรดาช่างแต่งหน้าทีมงานที่อยู่ตรงนั้นทุกคนเนี่ยเหวอหมดเสียงเพี้ยแบบดังมากดูหน้าเขาก็โอแบบเป็นสีแดงเลยครับแล้วพอมันแบบเป็นการตบจริงเนี่ยปฏิกิริยาของเขาคือสุดยอดมากๆเหมือนเด็กที่ทำผิดเวลาถูกลงโทษเขาใช้สายตาแบบนั้นมองผมผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าผู้ชมเนี่ยต่างก็ยอมรับในความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์และก็ศิษย์คู่นี้ครับเรารู้สึกได้ถึงความห่วงใยของอาจารย์ที่มีต่อศิษย์จริงๆในส่วนตัวเซียวจ้านเองก็มีพูดถึงเพื่อนร่วมงานในละครเรื่องนี้ด้วยนะคะพูดถึงคุณหวงเจียบอกว่าผมคิดว่าจ่วยเกินนะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่ยืนเฉยๆในออร่าของเผิงจินโฮก็มาเต็มๆแล้ว ส่วนจางจิงอีนางเอกของเรื่องนะคะเซียวจ้านบอกว่าจิงอีเนี่ยทั้งลุคทั้งความรู้สึกเนี่ยเข้ากับเซียงอันถูมากๆเลยคือให้ความรู้สึกแบบลึกลับมากๆแล้วก็ดีใจกับจางยิ่งอีด้วยนะคะพอมาถึงเรื่องนี้โอ้โหเธอดังมากๆก็มีละครไปแล้วหลายเรื่องนะพี่น้องแต่ยังไม่พุ่งสุดนะคะมาถึงเรื่องที่ร่วมแสดงกับเซียวจ้านบทบาทเซียงอันถูนะก็ไปสุดเลยนะคะตอนนี้โจชีนะคะสำหรับพระรองของเรื่องเซียวจ้านว่าโจชีนี่เหมือนกับดวงอาทิตย์ดวงน้อยๆเลยเขาสดใสและดูกระฉับกระเฉงเขาก็ได้มอบพลังแบบไร้ขีดจำกัดให้กับพวกเรานะตอนที่เข้าฉากมาถึงผู้กำกับอีกท่านนึงค่ะผู้กำกับเฉาอี้เหวินนะคะได้พูดถึงเซียวจ้านนะคะสำหรับการทำงานร่วมกันผู้กำกับบอกว่าเขาได้พบเจอกับเซียวจ้านพร้อมกับผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลงแล้วก็ตัวพวกเขาเนี่ยก็คือเป็น introvert นะค่อนข้างที่จะเกรงๆระมัดระวังคำพูดและท่าทางแต่ว่าเซียวจ้านนี่ไม่มีท่าทางแบบนั้นเลยจากนั้นต่างฝ่ายต่างก็แนะนำตัวแล้วค่อยๆทำความรู้จักกันแล้วเขาก็รู้สึกว่าเซียวจ้านนั้นเป็นชายหนุ่มที่สุขุมดูจิตใจสงบแล้วก็ผ่อนคลายดูเป็นคนง่ายๆสบายแล้วก็ถ่อมตัวมากๆแล้วพอรู้จักกันดีแล้วนะคะก็มีการแกล้งกันเกิดขึ้นผู้กำกับเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ถ่ายทำช่วงแรกๆเนี่ยเซียวจ้านก็โดนเขาแกล้งอยู่บ่อยครั้งโดยระหว่างการซ้อมเนี่ยผู้กำกับก็จะแกล้งเติมบทที่มันขำๆลงไปเซียวจ้านซึ่งจริงจังมากก็จะพยายามทำความเข้าใจว่าผมต้องแบบแสดงแบบนี้จริงๆเหรอคือเซียวจ้านไม่รู้ว่ากำลังถูกแกล้งอยู่ตัวอย่างเช่นตอนที่จ้างไห่มาที่หอเจินเป็นครั้งแรกก็มีจะมีดอกไม้ไฟอยู่ด้านหน้าก็คุยกับเซียวจ้านว่าควรจะ react ยังไงแล้วก็หลอกจ้านเกอว่าเดี๋ยวจะส่งแบบ ซี จี ให้เป็นดอกไม้ไฟที่มีชีวิตกลายเป็นหงส์บินไปบนท้องฟ้าตอนแรกเซียวจ้านรู้สึกว่ามันเยี่ยมมากๆแต่ตอนหลังก็รู้สึกว่ามันแปลกๆดูมันไม่ค่อยจะสมจริงก็เลยนึกขึ้นได้ว่าสงสัยจะโดนผู้กำกับนี่อำก็ให้แล้วเซียวจ้านก็เลยเอาคืนนะคะด้วยการบอกผู้กำกับบอกว่าช่วยทำแบบ special effect จริงๆเดี๋ยวจะแสดงท่าทีที่ประหลาดใจเว่อร์ๆให้ดูจนผู้กำกับเนี่ยต้องยอมแพ้แล้วก็บอกว่าแค่ล้อเล่นหลังจากนั้นในการร่วมงานกันนะคะก็มีเขาเรียกว่าเป็นศึกประลองไหวพริบระหว่างผู้กำกับกับพระเอกอยู่ตลอดเซียวจ้านก็เอาคืนด้วยการเติมบทหรือการแสดงที่ไม่ได้อยู่ในบทในระหว่างการซ้อมผู้กำกับก็กำลังคิดอยู่ว่าทำแบบนี้มันไม่ได้สินะเซียวจ้านก็บอกว่าก็ล้อเล่นเฉยๆครับทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วเซียวจ้านเป็นคนที่แบบซุกซนชอบแบบเล่นชอบแหย่ซึ่งสามารถจะเอามาเป็นลักษณะพิเศษของจ้างไห่ได้ด้วยแล้วก็นักแสดงหญิงนะคะหยางอีถงค่ะผู้รับบทบาทนะคะคุณชายแปดก็ได้มีแบบพูดถึงเซียวจ้านด้วยฉันก็ซึมซับแล้วก็เรียนรู้ในการถ่ายทำทุกวันเลยนะคะและมักจะตกใจกับความเป็นมืออาชีพของพี่จ้านหรือว่าจ้านเกินเนี่ยอยู่บ่อยๆในการถ่ายทำที่มันเข้มข้นในทุกๆวันเนี่ยเขาผิดพลาดเป็นศูนย์แม้ว่าฉากที่มีบทพูดแบบยาวๆในตอนที่เราอ่านบทเนี่ยฉันก็เห็นเขาหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กออกมาแล้วก็จัดเรียงตัวละครในสมุดมันเต็มไปด้วยบันทึกแล้วเขาก็พูดคุยกับผู้กำกับด้วยตรรกะที่มันชัดเจนแล้วก็ด้วยท่าทีที่ถ่อมตัวในเวลานั้นก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำให้ฉันนึกถึงนักเรียนที่เก่งที่สุดในชั้นมัธยมปลายของฉันอยู่เสมอมันยังมีจุดที่ฉันประทับใจอีกมากมายที่ฉันจะไม่พูดถึงทีละเรื่องก็แล้วกันนะพูดรวมๆคือได้เห็นความพยายามของเขาในทุกวันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันยังจะทำได้ดีกว่านี้ฉันต้องพยายามให้มากขึ้นกว่านี้คุณอย่างโปเซียวนะคะรับบทบาทซือเลยคนนี้ก็แบบแสดงดีนะคนนี้ก็ได้พูดถึงการร่วมงานกับเซียวจ้านนะคะบอกว่าฉากแรกของผมคือฉากตอนที่สะกดรอยตามจ้างไห่จากนั้นเนี่ยก็ใช้มีดทุบเขาจนสลบแต่ผมประหม่ามากๆตอนลงมือทำยังไงก็ไม่เร็วแบบไม่แม่นไม่โหดพอ เขาเนี่ยก็ยิ้มแล้วก็มาพูดคุยกับผมบอกว่าให้ลงมือได้เต็มที่เลยนี่คือความประทับใจแรกที่ผมมีต่อใต้เท้าจ้างไห่เขาสดใสแล้วก็หล่อเหลาพอเขายิ้มแล้วทำให้คนรู้สึกผ่อนคลายและเป็นมิตรแบบเหมือนได้อาบสายลมในฤดูใบไม้ผลิผมก็เลยตั้งใจแข็งใจลงมือไปหนึ่งที จากนั้นก็เลิกงานได้คุณจางตั๋วนะคะผู้รับบทบาทเป็นชิงโตนะคะนี่ออกมาไม่กี่ซีนก็เป็นหนึ่งในอาจารย์ของจื้อหนูก็ได้พูดถึงจื้อหนูนะคะเซียวจ้านว่าจื้อหนูเนี่ยคือลูกนกที่จะแห่ออกจากกรงในที่สุดในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยชาร้อนและอาหารที่เจ้ามอบให้ข้าเนี่ยได้มอบเวลาให้ข้าได้พ้นจากเงื้อมือของราชาแห่งนรกได้บ้างหน้าที่ของอาจารย์อย่างแรกคือการหล่อหลอมและหวังว่าเจ้าจะไม่โกรธที่ข้าเฆี่ยนตีเจ้าอย่างรุนแรงชีวิตของเจ้าเหมือนอาคารที่กำลังจะพังหากคานและเสาไม่ได้ถูกสกัดด้วยขวานแล้วก็สิ่วพวกมันอาจจะทนต่อทะเลเลือดที่ไหลเชี่ยวได้อย่างไรสิ่งเดียวที่ข้าต้องการคือให้เจ้าเนี่ยรับมีดนี้ให้คมขึ้นอีกนิดเพื่อที่เจ้าจะได้ฝ่าดงหนามที่อยู่ข้างหน้าปกป้องสิ่งล้ำค่าที่เจ้าต้องการปกป้อง ทำสิ่งที่เจ้ายึดติดในหัวใจซึ่งมันอยู่ในใจเจ้ามาหลายปีสำเร็จถือว่าเป็นการชดใช้หนี้ที่อาจารย์มีชีวิตอยู่อีกหลายปีไฟได้เผาสำนักบนเขาแล้วก็เผาอดีตเจ้าไปในฐานะควายจื่อหนู อาจารย์หลอกลวงและปิดบังเจ้าความรู้สึกผิดนี้เหมือนก้างที่ทิ่มคองข้าก็ไม่รู้ว่าจะกล่าวคำบรรยายอย่างไร แต่ก็จงจำไว้เสมอว่ามีเพียงการลบล้างบาดแผลเก่าๆเท่านั้นที่จะทำให้เจ้าสามารถผ่านน้ำแหลมออกมาได้ในนามของจ้างไห่ไปเถอะจงก้าวไปข้างหน้าและใช้วิชาหวงจุ้ยเป็นดาบใช้วิชากลยุทธ์เป็นโล่จากนี้ไปท้องฟ้าจะสูงทะเลจะกว้างใหญ่ข้าหวังว่าเจ้าจะอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุขอย่ามองย้อนกลับไปอย่าติดอยู่กับอดีตเขียนซึ้งมากๆเลยนะคะสำหรับคุณจางตัวค่ะผู้รับบทบาทเป็นชิงโตนะเขียนถึงจื้อหนูซึ่งรับบทบาทโดยเซียวจ้านนะคะในเรื่องนี้มาถึงคุณกัวเฉียงบ้างนะคะผู้รับบทบาทฮ่องเต้ ก็ได้พูดถึงเซียวจ้านนะคะบอกว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในละครเรื่องนี้คือเซียวจ้านเนี่ยผมบอกกับเขาว่าคุณแสดงได้ดีมากๆเลยนะแบบแสดงดีมากจริงๆมีฉากหนึ่งที่เราสองคนแสดงด้วยกันและผมน้ำตาไหลพรากๆเขาเองก็น้ำตาไหลพรากเช่นเดียวกันและผู้กำกับในสั่งคัดและบอกว่ากัวเชียงเราซื้อครับฮ่องเต้จะร้องไห้แบบนั้นไม่ได้สิครับฮ่องเต้จะต้องมองด้วยสายตาที่เย็นชาสงบแต่การแสดงของเซียวจ้านนั้นแบบโดนใจมากๆการแสดงแบบนั้นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆนั้นมันแบบถึงใจมากๆเลยมันเปลี่ยนแปลงมุมมองไปเลยและแสดงได้เยี่ยมมากจริงๆคุณกัวเฉียงเนี่ยก็ยังบอกคนอื่นๆด้วยว่าเซียวจ้านเนี่ยแสดงเก่งมากๆยอดเยี่ยมไปเลยนะคะนี่ก็เป็นการพูดถึงเซียวจ้านนะคะทุกๆคนพูดถึงเซียวจ้านหมดอะพี่น้องทุกคนเลยนะคะนักแสดงที่ร่วมแสดงกับเซียวจ้านคุณหวงเจียนะจางจิ้งอีทุกๆคนเลยแวมก็ไม่สามารถจะเล่าให้จบได้ในคลิปเดียวนะคะแต่มันเป็นความแบบปลาบปลื้มใจอย่างที่สุดวันนี้แวมขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะขอให้ทุกคนนั้นดูแลรักษาสุขภาพและขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านอย่างมากล้นสวัสดีค่ะ